รำเต้น และเล่นดนตรี ซึ่งแต่ละนางนั้นมีความสามารถมากๆ และเครื่องแต่งกายงดงามแตกต่างกัน ปรากฏภาพสลักมากมายตามปราสาทหินทับหลัง พระปราง แหล่งประวัติศาสตร์และโบราณคดีจำนวนมากในดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำโขงและประเทศแถบอุษาคเนย์ อาทิเช่น อินโดนีเซีย เมียนมา ไทย สปป.ลาว และกัมพูชา เป็นต้น อย่างไรก็ตามนางอัปสราหรือนางอัปสรถูกยกย่องให้เป็นเทพสตรีที่มีความสามารถ เช่นปราสาทนครวัดในกัมพูชามีภาพสลักของนางอัปสรมากมาย และเป็นเทพแห่งความดีงาม ซึ่งผู้ที่ต้องการมีบุตรก็ให้ไปลูบที่เต้านมของนาง ที่ได้รับอิทธิพลตามความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู และถูกสลักไว้บนหินของปราสาทโบราณต่างๆ ที่เกี่ยวโยงกับชั้นวรรณะ และสะท้อนมิติความสัมพันธ์เชิงอำนาจ และเพศสถานะบนสวงสวรรค์ที่ได้รับอิทธิพลจากความเชื่อทางศาสนาค่ะ ถ้าชอบคลิปสั้นแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามไว้เลยค่ะ